สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนทุกหม่องทุกบอนบรรยากาศวันนี้ก็ประมาณสี่โมงกับห้าสิบนาทีพี่น้องวันนี้ทั้ง <coughs> หน้าตาดีสิพาพี่น้องเขาป่าให้คือเก่า บ่ได้ไปทางไหนอยู่เฮือนอยู่บ้านอยู่เฮือนพี่น้อง อันเบาบอยกับสาวเอื้อยกับแม่ยายซอนเบาหมีไผ อ่า เพิ่นมาชวนเฮาไปบุญช่วงเฮือบ้านหัวหาดเฮาก็บ่ได้ไปนะพี่น้องเนาะ เป็นไข้เป็นหนาวก็เลยบ่ได้ไป หาเฮ็ดเราอยู่แคมไร่แคมนาพี่น้องหน้ายายเตียว เลาะไปเรื่อยๆ มาหาเห็ดปวกซ้ำแลงพี่น้องเห็นอยู่กับบลาย สองดอก ดอกน้อย น้อยโพด เห็ดปวกจิก อ๋อเพิ่นกำลังออกเลยพี่น้องนี่นะ ออกหลายๆเด้อ เห็ดปวก เห็ดปวกคอดอปวกจิก โอ้ยงาไม้พวกงาไม้ อืมตัวยาวคักอะลี เก็บกองไว้ก่อนพี่น้อง เฮาบ่สบายนะบ่ได้ไปนะ แต่เก่าก็ไปอยู่ได้ไปถ่ายคลิป มันออกในใบตองเลยจับยากพี่น้อง มันนั่นย่านมันบินเด้ ย่านมัน หัก พอนางซ้อนขึ้น ทำเล็กตะปูพี่น้อง น่ะยังอยู่ได้ดอกหนึ่งนะพูด เด้อมันมันให้ได้นี่เด้อจักถ้วยสองถ้วย เก็บคนละดอกสองดอก ดีกว่าบ่ขึ้นมา เฮ็ดอันนี้ก็เอาคือกันมันยังหนุ่มอยู่พี่น้อง นี่นะ ดอกคุณลูพี่น้องดอกนางอู้อ่ะลืม งูบ่อาย คุณลูเอ้ย ดอกคุณลูพี่น้อง ดอกนางอู้อ่ะว่าบ่เป็น มาเฮ็ดอันนี้ก็งามเลยพี่น้องโอ้ยเน่าอะไรลืม โอ้ โอ้ยเน่าคือกัน เฮ็ดหยังซะอันนี้ อ้าโธ่ แน่นตึงๆออกมานอกมาเห็นเห็ดไข่พี่น้อง พูน ทั้งเห็ดปวกเห็ดไข่เอาเลย หากะใหญ่ พอดี ยังอ่อนอยู่ โอ้ยดอกเดียวเด้บ่ พ่อเทศไข่น้อยพี่น้อง น้ำน้ำ น้ำน้ำพูด โอ้ย เห็ดหยังเนี่ย เห็นบนละดอกสองดอกพี่น้องเพิ่นเก็บบ่เบิด คนเก็บบ่เบิด ถอนเบิดหากมีแต่บ่อนคนเคลียร์ คนเอา โอ้ย เบิดเลย ที่ปวกน้อยนะพี่น้องโอ้ยน้อยโพด แท้แต่คือเห็นอยู่ น้อยโพดน้อยโพ เหลือคนเก็บมาลำเขาเจ้า ค่ำเลยพี่น้องยังเวียนอยู่ป่าพี่อยู่ ยามมื้อเช้าเนี่ยก็มาบ่มีแสงตะเวนมามื้อนี้ก็จนตะเวนตก ตกดินโอ้ยแต่บ่มีแสงเลย เห็นแล้วพี่น้องเห็ดนะพูน ดอกกาย พอได้เก็บอยู่ดอกพูน จนแดดส่อง ที่แม่นอยู่เลิกเด้อพูน ส่องจนเมื่อยหาก็เห็น เวียนมาหม้องเก่าเด้อพี่น้องมาเอาอยู่หม้องเก่า โทษเด้อ อ้าวหมุนเบิดแล้วอ้าว โอ้ยตับไม้หมุนมาเลย ส่องหาอีกแถวนี้ก่อน เฮ็ดเฮ็ดปวกน้อยมันรีในใบไม้พี่น้อง โอ้ได้ผู้เฮ็ดอีกสามดอก อืม เห็นต่อทับแห้งแล้วนะพี่น้อง น้อย มันน้อยละหาหายาก โอ้ย โอ้ย ใบตองปลูกมันนี่นะ ส่องหาจังเห็นได้พี่น้อง ทุกคนส่องด้วยกัน เอา ผู้ดอกนะ สองสามดอก ดอกน้อยๆเนาะเราต้องส่องต้องแนมคักๆจังเห็นพี่น้อง ว่าสิมื้อละล่ะ ลำไปแล้วมาเห็นชะงอกชะงอก ปลูปลออยู่ มาพ่อดอกอันนางอ้วพี่น้อง หูบ่อายคุลูเอ้ยเหมือนเสือกผูกไว้เหมือนตายจากกัน อ้าโธ่ นี่มันงาม คันมันมันมันยังหนุ่มนะกัดกินน้ำมันพี่น้อง หวานนะ เอ้าพี่น้อง นาตาลีออกมาพยังบักขาตุกปูแล้วนั่นนะ ตะกี้คือบ่ดัง เฮาออกมาบักขาปูโลด เออ กระสร้างดอกนั้นออกมาแล้ว บรรยากาศยามแลงพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นา ตะเว้นกระตกดินปูโลดพี่น้องค่ำแล้ว เสียงนกเสียงนกเสียงเขียดเสียงกบเสียงขะเสียงนกเสียงเขียดเสียงกบเสียงกากะเริ่มห้องเขาห้างแล้วพี่น้องอึกกระทึกอยู่เอิ้นเขาเฮือนเขาห้างพูน เขียดอันนี้ห้องแล้วเขาว่าขำพี่น้องมานอกมานาเฮา นี่เช้าวันนี้เชียงปากเฮา มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้องใครแน่ได้ซักผ้าซักผ่อน ได้ซักผ้าซักแพร หลายเติบพี่น้องสองกระตาสอง สองตะกร้าใหญ่เลยหากะแล้วพี่น้อง ก็เลยเข้าป่าหาเห็ด กะบ่มานปานใดพี่น้องได้พอออพอออม สิไปให้คุณแม่ออมได้ ลืมให้ซองกระตาเนาะ เล่มเล่มไปเล่มมาเล่มตัวเก่าพี่น้อง ได้อยู่กับบ่แห้ง ช่องโอ้ช่องกระโลดลอดก้นกระตา บางแน่บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องสองภาคข้าง โอ้ป้าดตกคักขนาดเลย โอ้ วิว นาตาลีก็ดีใจอยู่พี่น้องเห็น YouTube ได้อยู่ไล่ได้อยู่ใกล้อัน เสาสัญญาณพี่น้องสองหลักเลย คำสิโหลดคำสิทาย อันนั้นบ่แม่นตะเวนตกเลยพี่น้องพี่ ข้างนี้ตะเวนตก ฟังพี่พังพี่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอา พี่ทั้งพี่ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นา มืดเลยได้พี่น้องเอ้ย เบิดแสงเด่นเบิดแสงตะเวนแล้ว ผู้ใดก็เตรียมกินข้าวกินน้ำผู้ใดกินข้าวเห็ด เห็ดกินข้าวแลงกับพี่น้องเตรียมข้าวนะกินข้าวกินน้ำเตรียมอาบน้ำอาบใน ไล่งัวเขาคอกเขาแรงมานอกบ้านนานะพี่น้อง ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณคุณหลายพี่น้อง ถ้าว่าถึกอกถึกใจ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เบิ่งเด้อสุขุสุคนขอบคุณค่ะสบายดีสวัสดีจ้า